เลยเลย
ผิดเปล่า
ตัว ตา หน้ากระโดดเด็กเด็กเราทั้งรักได้เธอต้องฝากบ้านนะ เธอต้องฝากบ้านนะ ไม่รักแม่หรอก
ไม่รักแม่
รักลูกหรอก
ไม้แหลมใครเอามาเล่นน่ะ
มัน
เอาไปเก็บที่เลยเดี๋ยวมันแทงตาไปลูก
มันเดินมาเอง เดินมาเอง
ไม้มันเดินมาไม่ได้หรอก
ไหนดูดิ
ต้องมีคนถือมา เป็นไรอ่ะ
เป็นไรอ่ะเดิน เดินได้ ดู
ลูก
ลูกเอา
ลูกชบา
ดอกไม้ไปเก็บ เอามือมา
ลูกชบา
เอามือมา
เอามาลูกชบา
เอามือมา เอามือมาให้เราไปเก็บ
โอ้โห แม่นี่ดุจังเลยนะ
อยากให้แม่เด็กดี
แม่ใบบัวนี่ดุจังเลยนะ
เอ้ยเลยเธอ
ผิดเปล่า เออ
วันเพลงเรียนที่ชอบน้องเป็นตะลิง ได้ลูกก็จิ้มกันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงไม่ละลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วก็จะออกมาแล้วปังแล้วปังกันลอยกระทงแล้วปังกันลอยกระทงบนหน้าต่างให้เราถูกใจบนหน้าต่างให้เราถูกใจ สีแดงเด็กของฉันไม่มีของหนูมีสีแดง
เอาอ่านดิอ่าน อ้าวท่อง abc ให้ฟังเลยนะ
A B C D E F G I
เอ้ย
I J K L M O
โอที่ไหนล่ะ
O
เออ
P Q R S
ช่วยท่องไหม
T U
เนี่ยดู
V W
สอง
X
สองหนึ่งสอง
Y N
สองสอง
เออ
ทำดิ ทำดิหนูไม่ใจจำหนูจำอยู่แล้วเปลี่ยนเป็นหน้าอื่นดิ โอ้ยไม่เอา
ฝากติดตามและเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยจ้า เก่งน่าดูเลยคนเนี้ย ตำอะไรอ่ะรู้เปล่า ปลา
เราต้องใส่พริกด้วย
ใช่จ้า